ที่วัดสุทธารามมีเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณขนาดบูชา มีให้จองไหมครับซอยตากสินสิบเก้าครับ โอ้สำเหร่ฮะ นะ โอ้นะครับนะ ผมไม่มีอะฮะ นะไม่มีท้าวเวสสุวรรณของวัดสุทธารามวัดสุทธารามเนี่ย นะหลวงพ่อดนัย นะท่านท่านเป็นพระเมตตาฮะ ท่านเจ้าวาดเป็นพระเมตตาสมัยเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังเคยช่วยงานท่านนะ ทำนะช่วยด้านประชาสัมพันธ์ให้กับวัดของท่านนะฮะ ท่านได้ได้เงินจาก จตุคามรามเทพไปทำโรงพยาบาลนะฮะ ฟอกไต นะท่านทำทำคุณูประโยชน์คุณูปการให้กับ นะคนแถวนั้นมากเลยนะหลวงพ่อดนัยอ่ะ ท่านเป็นเจ้าคุณนะเจ้าคุณดนัย นะองค์นี้เนี่ยนะท่านมีบุคลิกค่อนข้างจะนะผงผางนะผงผางแต่ว่านะเมตตาสูงนะหลวงพ่อดนัยแล้วท่านก็นะวัตถุมงคลก็มีนะมีออกมาเนี่ย นะเยอะหลวงพ่อดนัยนี่มีมีพิพิธภัณฑ์เก็บ นะเก็บเหรียญกระสาบเก็บเก็บอะไรไว้เยอะนะ นะของเก่าๆเนี่ย นะแล้วองค์นี้เนี่ยนะ ช่วยเหลือจริงฮะ ช่วยเหลือทั้งโรงพยาบาลทั้งการศึกษานะ หาทุนหาอะไรช่วยเหลือคิดดูโรงพยาบาลนะผู้ป่วยฟอกไตอ่ะ ผู้ป่วยฟอกไตเนี่ยนะครับเป็นเป็นผู้ป่วยที่น่าสงสารมากนะ เพราะว่าถ้าใครเป็นแล้วเนี่ย จะต้องจะต้องอยู่กับเครื่องฟอกตลอดนะ นะบางทีเนี่ยผมเคยคุยกับท่านนะครับว่าถ้าคนนะคนที่เขาเป็นจะเข้ามารักษาเนี่ย ต้องรอไหมท่านบอกต้องรอฮะ นะบางทีเนี่ยถ้าคนเต็มรออะไรฮะ นะที่สิ่งที่ต้องรอก็คือว่าถ้าคนที่ฟอกอยู่เนี่ยเขามีอายุไข แค่นั้นเนี่ยหมดอายุไขแล้วเนี่ย เตียงจะว่างพอเตียงว่างแล้วคนนะผู้ป่วยใหม่ก็จะเข้ามาได้อะนะประมาณอย่างนั้นฮะแล้วท่านก็ นะท่านช่วยตรงเนี้ยฮะ นะน่าจะสนับสนุนนะครับนะหลวงพ่อดนัยฮะวัดสุทธารามสำเหร่ นะก็เนี่ยท่านท่านสร้างนะฮะเห็นเนี่ยผมเพิ่งเพิ่งได้รู้เนี่ยที่ท่านที่ท่านบอกกล่าวเข้ามาเนี่ยมีการเททองเนี่ยผมไม่ไม่รู้รายละเอียดตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่มีรายละเอียดเข้ามาก็เพิ่งรู้จากท่านนี่แหละ นะเพิ่งรู้จากท่านนี่แหละว่ามีการเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณขนาดบูชามีให้จองไหมครับซอยตากสินสิบเก้าไม่มีฮะ นะไม่มีให้จองนะครับ คุณพอลลี่สวัสดีค่ะพายปิ่นมณีหอมมากค่ะหนูถวาย น้ำอะไรมะลิแล้วค่ะกลิ่นเดียวกันใช่ฮะ นะโอ้แสดงว่านะแสดงว่าจมูกยังใช้ได้นะอย่างนี้ไม่เป็นหรอก นะไม่เป็น ไม่เป็นโควิดนะถ้าถ้าถ้าลองแยกกลิ่นได้เนี่ยแยกกลิ่นออกแล้วได้กลิ่นรู้เนี่ยแสดงว่านะท่านยังปลอดภัยนะฮะคุณพอลลี่ นะไม่เป็นนะ ถ้าใครเนี่ยสังเกตนะถ้าท่านยังยังดมอะไรแล้วยังได้กลิ่นอยู่เนี่ยนะท่านยังไม่เป็นนะ คุณคมสันสวัสดีครับอาจารย์นุชาสวัสดีครับคุณนัทสวัสดีครับคมสันผมได้กำไลยันเก้าแถวอาจารย์แปะมาครับนะคุณธนพรสวัสดีครับ นะวันนี้นะวันนี้เข้ากันไม่เยอะนะครับน่าจะเป็นด้วยสัญญาณนะเดี๋ยวผมจะลองลองเช็คดูนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าตอนเข้ามาตอนแรกสัญญาณก็ นะสัญญาณก็ไม่ดีนะครับนะสัญญาณไม่ดี นะอ่ะนะครับ พูดถึงองค์นี้หน่อยนะครับกระแสเขามานะมาดีทีเดียวนะครับหลวงปู่นินฮะ หลวงปู่นินวรลาโภ อันนี้ชื่อวัดเหมือนชื่อวัดของหลวงพ่อแป๊ะแหละนะวัดสว่างอารมณ์ อยู่ที่บางละมุงชลบุรี วัดสว่างอารมณ์นี้มีหลายวัดนะนะอันนี้อยู่ที่นะอยู่ที่ บางละมุงชลบุรีนะครับนะมีวัตถุมงคลออกตอนนี้นะครับเปิดจองอยู่เป็นเหรียญรุ่น เศรษฐีแสนล้าน รุ่นเศรษฐีแสนล้านนะครับยอดจองดีมากนะคุณแดงนี่รับยอดจองไว้เยอะเลย นะส่วนพระเครื่องเอกคัมภีร์ นะรุ่นนี้นะยอดจองมาดีเหมือนกันนะครับยอดจองมาดีนั้นเนี่ยท่านก็ลองดูนะครับว่าท่านสนใจไหมสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่นินนะหลวงปู่นินแล้วก็มีถามกันเข้ามาเยอะวัตถุมงคลของนะหลวงปู่ดำ นะหลวงปู่ดำอยู่ที่เขาเกลือจันทบุรีองค์นี้โอ้โห นะมีคนได้ยินแล้วก็อยากจะไปหาท่านนะ เข้มขลังจริงๆองค์นี้นะการสวดการอะไรดุดันนะดุดันนะครับการสวดที่ดุดันเนี่ยทำให้สิ่งอัปมงคลเนี่ยมาลายหายสิ้นเหมือนกันนะ ท่านเคยไปเข้าพิธีสวดพานยักษ์ไหม น่าจะดุดันเห็นไหมนะสิ่งต่างๆเนี่ยนะพวกสิ่งไม่ดีเนี่ยจะมาลายหายสิ้นคนที่ของเข้านะคนที่นะมีคุณไสยมีมนต์ดำอะไรอยู่ในตัวไปเข้าพิธีสวดพานยักษ์เนี่ยน่าจะกระโดดโลดเต้นแล้วของจะออก นะอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็จะมาลายหายสิ้นไปนะครับเนี่ยนะอย่างไปหาเนี่ยหลวงปู่ดำเนี่ยท่านหลวงปู่ดำเนี่ยเขาบอกว่าท่านได้ตำรับตำรานะครับนะตำรับตำรามาอย่างที่คุณ นะที่คุณก๊อฟลพบุรีก๊อฟเนี่ยเขาเป็นเขาเขาเขาเป็นลูกศิษย์ที่ศรัทธามากเขาไปหาหลวงหลวงปู่ดำหลายครั้งนะหลวงปู่ดำนี่ท่านอยู่องค์เดียวนะ นะท่านอยู่องค์เดียวแล้วอยู่ในเขาเรียกว่านะอยู่ ป่าฮะเป็นป่าเข้าไปหาก็นะเข้าไปหาก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ แต่เขาบอกว่าไม่ลำบากมากนะครับก๊อฟลพบุรีบอกอย่างนี้ฮะ บอกว่าหลวงปู่ดำเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นะท่านค้นพบคาถาโบราณ นะมนต์คาถาโบราณอายุกว่า สองพัน ปีบรรจุไว้ในหีบ นะดินเผาในทุ่งนาที่ประเทศอินเดียฮะนะท่านไปค้นพบแล้วก็เป็นผู้นำมนต์บทนั้นเนี่ยมาใช้แก้ นะกระทำแก้คุณไสยช่วยลูกศิษย์ลูกหามานับไม่ถ้วนแล้วนะครับ นะเขาบอกว่าที่ไหนแก้ไม่ตกเนี่ยนะครับมักมาจบที่หลวงปู่ดำฮะเขาบอกหากใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ทำอะไรดูติดติดขัดขัดเนี่ย นะหรือมีคนกลั่นแกล้งหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับลองไปกราบขอพรแล้วไปให้หลวงปู่ดำเนี่ยทำพิธีให้นะครับ นะหลวงปู่ดำเนี่ยท่านอยู่รูปเดียวบนเขาเกลือฮะ สถานที่ที่หาง่ายอยู่ในช่องเขาตรงข้ามด่านเจ้าแม่เขาเกลือฮะนะอยู่ตรงนั้นฮะ นั้นใครที่ นะใครที่สนใจลองไปฮะนี่องค์นี้ นี่ดูฮะ นี่อ่างน้ำมนต์ของท่านนะครับโอ้โหฮะ นะท่านทำเนี่ย นะ คือเรื่องคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะไปเจอท่านเนี่ยมาลายหายสิ้นนะ นะมาลายหายสิ้นเลย นะครับมาพูดถึงองค์นี้หน่อยนะครับนะองค์เนี้ย นะเดี๋ยวจะมีนะเดี๋ยวจะมี เรื่องราวของท่านเนี่ยมาพูดคุยในรายการนะครับนะพระอาจารย์อำนาจฮะ พระอาจารย์อำนาจเนี่ยท่านเด่นเรื่องเครื่องรางของขลังครุฑ อ่าครุฑของท่านเนี่ยเด่นท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์เขา นะเขาสามล้านอยู่ที่ท่าแซะชุมพร ท่านเชื่อไหม นะท่าแซะหรือชุมพรเนี่ยจังหวัดชุมพรผมเคยไปแค่ครั้งเดียวฮะ <laughs> เคยไปครั้งเดียวในชีวิตผมเกิดมาเนี่ยนะอายุจะหกสิบแล้ว เคยไปชุมพรครั้งเดียว นอกนั้นผ่านหมดขับรถผ่านขับรถผ่านไม่เคยเข้าไปกินข้าวหรือไปเที่ยวที่ชุมพรไปครั้งเดียว นะ ชุมพรนะ นะเดี๋ยวว่าจะมีโอกาสไปอีกนะครับสำหรับชุมพรนะครับนะ เขานะสำนักสงฆ์เขาสามล้านนะฮะอยู่ท่าแซะชุมพรนะครับ นะ ท่านเนี่ย นะท่านเคยนะเคยอยู่ทางภาคเหนือนะสำหรับนะหลวงหลวงพ่ออำนาจหรือพระอาจารย์อำนาจเนี่ยนะครับนะท่านมีมีวิชานะวิชาดีที่ได้มาจากภาคเหนือด้วยเนี่ยองค์เนี้ยฮะ เดี๋ยวประวัตินะอาจจะได้นำมาพูดคุยในรายการนะครับ วันนี้ผมได้นำเอาความเป็นสิริมงคลของอดีต นะอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ นะครับอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกและหลวงพ่อนินวัดหน้าต่างใน ท่านเคยนะท่านหลับตาคิดบางคนไม่เคยไปฮะวัดหน้าต่างนอกวัดหน้าต่างในคงจะอยู่ไกลกันนะท่านรู้ไหมนะอยู่ในอาณาบริเวณนี้นะอยู่ใกล้กันเลยนะท่านไปเที่ยวที่เดียวท่านได้สองที่เลยวัดหน้าต่างนอกหน้าต่างในฮะ แล้ววัดหน้าต่างนอกตอนนี้โอ้โห เขาทำ แม่นะเข้าไปเนี่ยนะไปกราบนมัสการขอพรหลวงพ่อจงองค์ใหญ่ นะ แล้วเขาทำดีนะครับนี่รูปนี้เนี่ยท่านไม่ค่อยได้เห็นกันหรอกผมว่าต้องขอบคุณคนถ่ายนะฮะคนถ่ายและคนที่เก็บภาพนี้ไว้นะครับ เนี่ยฮะ หลวงพ่อจง แล้วก็หลวงปู่นินนะ นะก็นำมานะเป็นสิริมงคลกับแฟนรายการด้วยนะครับขออำนาจ นะความศักดิ์สิทธิ์ในองค์ของนะหลวงพ่อจงแล้วก็หลวง พ่อนิน หรือหลวงปู่นินปกปักรักษานะครอบครัว เค เอ็น ทุกท่านให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับ นะเขาเรียกว่านะไม่เจ็บไม่จนนะฮะที่เขาบอกฮะ นะเวลาที่เราไม่เราไม่เจ็บเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสหานะหาเงินหาทองได้แต่บางคนน่ะเจ็บจนจนน่ะ แล้วเยอะด้วยนะเจ็บจนจนเนี่ยเยอะนะ แบบที่ นะขนาดตายไปแล้วยังคนที่อยู่เบื้องหลังยังต้องเป็นหนี้เป็นสินนะ เขาเรียกว่าเจ็บจนจนน่ะ นั้นเนี่ยขอให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมาลายหายสิ้นนะฮะด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยด้วยอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกสากลโลกด้วยอำนาจของ นะพระเกจิอาจารย์อดีตพระเกจิอาจารย์ทุกรูปนะดลบันดาลให้พี่น้องของเรา ครอบครัวของเราครอบครัว เค เอ็น นะปราศจาก สิ่งเลวร้ายแบบนี้นะครับ อีกรูปหนึ่งนะผมลงประวัติให้ท่านได้ติดตามแล้วนะครับหลวงปู่เณรแก้วคัมภีโรนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัดอุดมไพศาล อุทยานปทุมนาคราชเทพเจ้ามนตราสาริกาปากดีฮะ นะนี่องค์นี้เก่งนะลองอ่านอ่านประวัติของท่านดูนะครับผมบอกแล้วว่านะเพจหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวเนี่ยเราบริการ นะบริการทุกท่าน ที่สนใจเรื่องราวของ เกจิเรื่องราวของนวัตถุมงคลด้วยการ นะอธิบายความแบบนี้ด้วยการเขียนให้ท่านได้อ่านเพราะว่า ผู้ที่ นะผู้ที่ไม่ไม่สมประกอบนะครับบางท่านพิการเนี่ยก็สามารถจะติดตามเรารายการเราได้อย่างผู้พิการทางสายตาผู้พิการทางการได้ยินก็สามารถจะนะติดตามช่องทางของเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ได้นะครับอย่างพิการทางสายตาเนี่ยนะเคยนะเคยมาหาผมนะครับบอกว่าชื่นชอบรายการมากอยากให้ผมเนี่ยนำเอาเรื่องราวมาบอกเล่าบ้างนะเกจิอาจารย์ดังๆวัตถุมงคลดังๆจะได้ตามเก็บสะสมด้วยนะก็ขอบขอบพระคุณนะครับที่นะที่เมตตาแล้วก็ติดตามตรงนี้นะครับนะนี่คือนี่คือสิ่งที่เรานะยินดี
ได้หรอกไม่ถามมัน
นะ ยินดีมานำเสนอยินดีมาให้ข้อมูลกับแฟนรายการทุกท่าน
เออถ้าอย่างนั้นนะถ้าสมมติว่าใช่ไหม
ใน ในช่องทางช่องทางนี้นะครับ
ก็คือ ปิดเปียโบ
นะ
ก็ได้นะ ของพี่เกดอ่ะ
เอาละนะครับวันนี้นะครับเหลืออีกสี่นาทีฮะนะเหลืออีกสี่นาทีนะทักทายแฟนรายการกันหน่อยนะครับนะอีกสี่นาทีที่เหลือนะครับ
ถ้าสมมุติว่าอันวันเนี้ยไม่มีบุญเปียบุญลงหรืออะไรเงี้ยเกิดมันลงก็ได้อย่างเงี้ย
นะคุณ
ก็เดี๋ยวหนูก็เอาแล้วก็ปิดให้
มีอีกไหมเนี่ย
ใช่
นะครับ เดี๋ยวดูซิมีนะคุณสัตพรบารมีหลวงปู่ทีคุ้มครองครับคุณอาทิตย์สวัสดีครับอาจารย์หลวงพ่อแพร
เออ
เล่นหากันไหมครับพอทราบไหมนะหลวงพ่อแพรไหนอะฮะ วัดพิกุลทองหรือเปล่า
เออ
นะเขาเล่นหากันอยู่แล้วหลวงพ่อแพรนะครับคุณใหญ่เมืองการสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณชาตรี หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองแคออกรุ่นกรมตำรวจหนองแคฮะนะนี่นะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่ตอนหลังเนี่ยผมบอกให้นะมาแรงมากๆนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่
เออไม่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 
นะที่พระพักตร์ท่านอิ่ม
นี่
นะองค์ท่านอิ่มมากเลย
กำลังคิดอยู่ไงว่าไอ้หลวงพ่อรวยมันจะมีเปิด
นะใครที่ใครที่อยากจะไปขอพรขออะไรก็ลองไปดูนะครับ
เปิดจองตัวรุ่นใหม่ นี่กำลังวิ่งแต่เพราะว่าอยู่กำลังกำลังอยู่ว่าจะเล่นหรือไม่เล่น
นะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะ ผมเพิ่งไปมานะผมเพิ่งไปมาแล้วก็ไป
วัดตะโกวัดตะโกเพราะหนู
ก็ หน้านะคือพระพักตร์ของ
ว่าเขาบอกว่ามันไปสร้างที่ตรงนั้น
พระพุทธรูปเนี่ยงดงามมาก
ว่า มันจะมีเลน
ผมไปยืนมองแล้วก็ผมก็ขอบารมีท่าน
จะจัด แสนกว่าบาท
นะครับใครที่ยังมีมีโอกาสก็ลองลองไปดูฮะ
ก็เลยคิดอยู่ว่าจะลงเล่นหรือไม่ลงเล่นดีเพราะว่ามันมามันก็เหมือนราคาสิบ
ไปขอบารมีของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่เรารู้จักกันหมดแล้วเนี่ยฮะ
ก็บอกว่า
นะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธโสธรไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินราชแต่หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
คือ ค่าเสียมัน แสนหนึ่งบินละแสน
บางท่านยังไม่ยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
ไม่ แต่ทีนี้สรุปแล้วมันได้ไม่ได้แต่หนูก็ไป
นะลองไปดูนะครับนะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของสระบุรีฮะ
แต่ไม่รู้จะได้ไม่ได้แต่คิดว่าหนู
คุณเอกสวัสดีครับไปให้ถึง
ถ้าได้มายี่สิบล้าน ห้า
เดี๋ยวถ่ายภาพมาฝาก
แต่ใจหนูอยากจะ
ครับอาจารย์นะไปให้ถึงความสำเร็จ
เอา อย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ไม่รู้จะตัดสินใจอะไรไม่รู้ว่า
นะครับคุณประพลสวัสดีครับคุณชินาทิพย์สวัสดีครับเสือพยัคฆ์สนามชัยสาธุการสวัสดีครับคุณจิม
เอ่ออันเงินจองนั้นอ่ะ
คุณจิตติ
เราก็เรา
นะคุณปีโป้สวัสดีครับอาจารย์คุณประพลสวัสดีครับ
เงินจองมาจ่ายแต่ทีนี้มันจะหนักตรงที่ว่าถ้าเเขาไว้เองเขาต้องจ่ายเองทีนึง
นะ อ่ะนะครับทิ้งภาพ
นั่นแหละ
นะ
ก็เลยแต่
เอานี่นะครับ สำหรับคนที่จะจองนะครับจะจองหลวงปู่ทวดเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น
ก็ใช่
เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ก่อน
ไปขอโบชัวหน้าที่วัดน่าจะมีมั้ง
เออ
นะวัดยายล่มฮะลองไปดูที่วัดยายล่มน่าจะมีโบชัวจะไปสั่งจองอะไรก็ลองไปดูนะครับนะสั่งจองได้สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ นะนี่ นะ วัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อทวดเลื่อนสมณศักดิ์อ้าวดูเหรียญกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นี่
แต่
นะเหรียญเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นพัดยศ
แต่ถ้า ถ้าเอาจริงๆอ่ะหนูจะไม่ให้เขาถึงแสนเพราะว่า
นะด้านหลังเป็นพัดยศ นะหลวงปู่ทวดเป็นพระนิ
เขาได้ ได้สิบเก้าบิน
รันตรายเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเยี่ยมแต่
ลักษณะหนูไปแล้วสิบเก้าบินอ่ะ
หลายคนเคยประจักษ์ในเรื่องของโชคลาภ
ได้แต่ หนูก็เลย
อย่างนะอย่างนะผู้ที่นะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกรรมการจัดสร้าง
ยังไม่ได้แต่ว่าจะเอา เปล่า คือว่าหนูเอาให้
นะวัตถุมงคลชุดนี้ถูกหวยหนึ่งสี่เป็นปึกเลย
แต่เราอะได้แค่ผู้สมัครกับเขาเพราะว่าเขาจะจ้าง
นะลอตเตอรี่เป็นปึกเลย
นะคะ
ด้วยบารมีของหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาถึงบอกว่าหลวงปู่ทวดไม่ใช่พระนิรันตรายอย่างเดียวนะครับเป็นพระ นะเป็นพระแห่งโชคลาภด้วยนะมีท่านท่านได้ยินนะครับเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย
พูดแล้วก็หาไม่ได้
นะมีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจากหลวงปู่ทวด เขาถูกหวยได้ยังไงเขาฝันว่า
ใช่
นะเขาฝันไปว่าเขาได้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดมาไว้ในครอบครองเขาเลยไปแทงเก้าเจ็ด
ไม่ใช่
ปรากฏว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งไอ้งวดที่ออกเก้าเจ็ดนะครับนะเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
วัด ดาราวัดราชดารา ก็ไม่รู้จัก
นะนี่ครับนะรุ่นนี้นี่ นะรุ่นนี้ที่เปิดสั่งจองนะครับ
นั่นแหละนะคะวันนี้ก็มีคน
นะใครสนใจก็ลองดูนะครับนะลองดู
จะ นะคะพวก
นะคุณทรหลวงหลวงพ่อแป๊ะนครปฐมตอนนี้กระแสเป็นยังไงบ้างครับ นะหลวงพ่อแป๊ะท่านก็มีนะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่นะครับนะของท่านก็ไปได้เรื่อยๆนะหลวงพ่อแป๊ะ นะไปได้เรื่อยๆนะแล้วก็วัดท่านเนี่ยคนไปเที่ยวกันเยอะแต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องโควิดอยู่นะครับนะทั่วๆไปวัดก็เลยหลายๆวัดก็เงียบไปหน่อยนะครับนะเงียบไปหน่อยเพราะว่ายังนะยังอยู่ในระหว่างแบบเนี้ยนั้นแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อแป๊ะก็ คนก็หานะนะหลวงพ่อแป๊ะเป็นพระที่ผมว่าสมถะเรียบง่ายนะนะหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยไปเคยไปที่วัดท่านน่ะนะเคยไปทำประชาสัมพันธ์ให้นะวัดท่านก็เรียบง่ายแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะ ท่านมีหมดเลยอ่ะ วัดหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยมีทุกอย่างอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะไปดูอ่ะถ้าลองไปดูอ่ะขาดอะไรบ้าง นะมีหมดไอ้ไข่ก็มี นะเทพจีนเต็มไปหมดเลยนะเทพจีนนะครับมีไม้ตะเคียนมี นะ จะมีนะสิ่งอะไรโอ้โหนะครับ ต่างๆเนี่ยเข้าไปดูเถอะเต็มไปหมดอะนะ คือของลี้ลับนะอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยหลวงพ่อแป๊ะมีครบเลย ลองไปดูฮะลองไปวัดท่าน ใครที่อยากจะขอขอเลขเด็ดน่ะไปวัดเนี้ยไม่มีคำว่าผิดหวังอะหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นครปฐมไม่ผิดหวังเอาจริงๆนะถ้าท่านจะไปหาตัวเลขเนี่ยไม่ผิดหวังนะเพราะมีหลายจุดเลยที่จะมีตัวเลขให้กับท่าน นะที่ที่วัดเนี่ยนอกจากตะเคียนแล้วก็ยังมี นะพญายมยมทูตก็มีนะ นะข้างบนน่ะ นะครับมีหลายอย่างเลยโอ้เข้าไปนี่นะเข้าไปแล้วถ้าถ้าไปกลางคืน <laughs> สมมุตินะไม่รู้ว่าเขาเปิดให้ขึ้นหรือเปล่านะนะถ้าเปิดให้ขึ้นเนี่ยกลางคืนเนี่ยวังเวงดีเหมือนกันนะนะรูปนะรูปเหมือนรูปปั้นสิ่งต่างๆนี่เยอะมากเลย
เอ่อครบวันนี้เหรอ
นะ คุณอนันต์สวัสดีครับ
เท่าไหร่หกพัน
คุณไตรรัตน์สวัสดีครับอาจารย์
พรุ่งนี้ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นจ่าย
คุณชัยวัฒน์วันนี้เข้ารายการช้ามีปัญหาสัญญาณไม่เสถียรครับ
แน่ใจแล้วว่าเป็น
อ๋อเหรอนะสัญญาณไม่เสถียรเนาะนะขอบคุณนะที่ที่บอกนะฮะนะสัญญาณสองวันนี้มีปัญหามากเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สองพัน
คุณคิมพระพิมพ์สวัสดีครับอาจารย์คุณ นะคุณกินะคุณเด่นสวัสดีครับอาจารย์คุณธนาสินสวัสดีครับ คุณคิมพระพิมพ์ส่งดาวเป็นกำลังใจยี่สิบดวงนะคุณอุดมสวัสดีครับคุณพอลลี่สวัสดีครับหนุ่มหน้าตาดีสวัสดีครับคุณนบสวัสดีครับคุณต่อ
อันนั้นอันนั้น
นะสวัสดีครับ
จ่ายไปหมดแล้วใช่ไหม
คุณธนาพรสวัสดีครับไปให้ถึงสวัสดีครับอาจารย์เอาละครับวันนี้นะท่านสามารถจะติดตามรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิริได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงแล้วก็ภาคกลางคืนนะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะวันนี้ นะฝากไว้ด้วยฝากอีกนิดนะฮะ YouTube ฮะ <laughs> YouTube กดติดตามนี่ฮะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะมีคนเขาดูนะดูเลขนะเลขดวงผมเขาบอกว่าเป็นคนที่พูดนะที่พูดโอเคอยู่แต่ว่าต้องพูดแบบเรียบง่าย นะเพราะว่าการพูดมีอำนาจมันจะทำให้เกิดศัตรูได้นะศัตรูครับฟังเสียงผมเถอะแล้วก็มาเป็นมิตรกับผมผมไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรให้ท่านหนักใจมีแต่ความเป็นมิตรให้กับท่านนะนะวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ